สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเมโสโปเตเมียนะครับ ดินแดนเอ่อระหว่างแม่น้ำไทกริสกับยูเฟรติส จุดกำเนิดอารยธรรมแรก ๆ ของโลกเลย
ใช่ค่ะ แล้วเราจะเจาะจงไปที่ชาวซูเมเรียนนะคะ กลุ่มคนแรก ๆ เลยที่เอ่อสร้างอารยธรรมตรงนั้นขึ้นมา ทั้งเมือง ระบบสังคม ความเชื่อต่างๆ ซึ่งน่าทึ่งมาก ๆ ค่ะ
ครับ ข้อมูลที่เราใช้คุยกันวันนี้ก็รวบรวมมาจากหลายที่เลยใช่ไหมครับ ทั้งงานวิชาการสารคดี วิกิพีเดียก็มีเพื่อให้ได้ภาพรวม
ถูกต้องค่ะ เรากลั่นกรองมาเพื่อให้เข้าใจแก่นคิด วัฒนธรรม โดยเฉพาะเรื่องศาสนาของเขา แล้วก็มรดกที่เขาทิ้งไว้ให้เราค่ะ
ๆ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ จุดกำเนิดอารยธรรมซูเมเรียนนี่คือประมาณช่วงไหนนะครับ
ก็ราวๆเอ่อสามพันห้าร้อย ถึง สามพัน ปีก่อนคริสตกาลค่ะ เขาก็เริ่มสร้างนครรัฐขึ้นมา อย่างที่รู้จักกันก็มีอู อุรุก และกาช แบบนี้ค่ะ
แล้วศาสนานี่เข้ามามีบทบาทตั้งแต่แรก ๆ เลยหรือเปล่าครับ
ตั้งแต่แรกเลยค่ะสำคัญมากๆ เป็นศาสนาแบบพหุเทวนิยม คือเชื่อในเทพเจ้าหลายองค์ เทพเจ้าของเขาก็จะผูกพันกับธรรมชาติ กับสังคมมากๆ
อย่างเช่น เทพองค์ไหนบ้างครับที่เด่น
ก็มีเทพแอนนะคะ เป็นเทพแห่งท้องฟ้า เอนลิวนี่สำคัญมาก เป็นเทพแห่งลมพายุ แล้วก็มีเอนกี้ เทพแห่งน้ำและปัญญาค่ะ ที่น่าสนใจมากๆก็คือเทพีอินนานา เทพีแห่งความรักความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งบทบาทของท่านจะเด่นขึ้นเรื่อยๆ ในยุคหลัง
ตอนแรกๆนี่เหมือนกับว่านักบวชเป็นผู้ปกครอง แล้วค่อยมีกษัตริย์ตามมา แต่ศาสนาก็ยังสำคัญอยู่
ๆ ใช่ค่ะ คือถึงแม้มีกษัตริย์ปกครองในภายหลัง กษัตริย์เองก็เหมือนเป็นตัวแทนเทพเจ้านะคะ นักบวชก็ยังมีอำนาจสูงอยู่ดี สังเกตได้จากวิหารที่แบบว่าพัฒนาจากสิ่งก่อสร้างธรรมดาธรรมดากลายเป็นซิกกุลัต
อ๋อซิกุรัตที่เป็นเหมือนพีระมิดขั้นบันไดใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นพีระมิดขั้นบันไดใหญ่ ๆ เลย สร้างจากอิฐตากแห้งเป็นหลัก เขาเชื่อกันว่าเป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างโลกกับสวรรค์ เป็นศูนย์กลางทุกอย่างเลย ทั้งศาสนาเศรษฐกิจ อย่าง The White Temple ที่เมืองอูรุกนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆค่ะ
อืม แล้วมุมมองเรื่องการสร้างโลกหรือชีวิตหลังความตายของเขาล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ตำนานการสร้างโลกของเขาก็น่าสนใจนะคะ เริ่มจากเทพีนัมมู ซึ่งเป็นเทพีแห่งน้ำดั้งเดิม ให้กำเนิดเทพอันคือสวรรค์ กับเทพีคิคือโลก สององค์นี้ก็มีโอรสคือเอนลิว ซึ่งเป็นผู้แยกฟ้ากับดินออกจากกัน
แล้วมนุษย์ล่ะครับ ถูกสร้างมายังไง
ตามตำนานคือเทพเอนกีค่ะ เป็นผู้สร้างมนุษย์จากดินเหนียว เพื่อให้มารับใช้งานเหล่าเทพเจ้าโดยเฉพาะเลย
อ๋อ ครับ แล้วเรื่องหลังความตายล่ะครับ เขาเชื่อว่าไปไหนกัน
เขาเชื่อในดินแดนที่เรียกว่าเคอร์ค่ะ เป็นเหมือนยมโลกที่มืดมิด ว่ากันว่าปกครองโดยเทพีอิเรชิเกา มันไม่ใช่สวรรค์หรือนรกแบบที่เราคุ้นเคยนะคะ แต่เป็นภพที่แบบว่าเงียบเหงา น่ากลัวนิด
ความเชื่อเรื่องยมโลกคือนี่มีหลักฐานอะไรชัดเจนไหมครับ
ๆ มีค่ะ แล้วก็ค่อนข้างเอ่อน่าขนลุกนิดหน่อย คือการค้นพบสุสานหลวงที่เมืองอัว โดยเฉพาะสุสานของกษัตริย์อาบาร์กี กับราชินีชุบแอด
พบอะไรเหรอครับ
เขาพบว่ามีการฝังเข้าราชบริพาร ทหาร นักดนตรีไปพร้อมกับกษัตริย์และราชินีเลยค่ะ คือถูกสังเวยตามไปพร้อมกับข้าวของเครื่องใช้ ศาสตร์รถม้าคือเยอะมากๆ สะท้อนว่าเขาเชื่อว่าคนตายยังต้องการสิ่งเหล่านี้ในโลกหน้าหรือในอุรุกนั่นเองค่ะ
โห ฟังดูอลังการแล้วก็น่ากลัวนะครับเนี่ย นอกจากความเชื่อแล้ว สิ่งประดิษฐ์นี่สำคัญมากเลยใช่ไหมครับ โดยเฉพาะตัวอักษรนี่คือพลิกโฉมเลย
แน่นอนค่ะ การประดิษฐ์อักษรคูนีฟอร์ม หรือที่เรียกว่าอักษรรูปลิ่มเนี่ย ประมาณ สามพัน ปีก่อนคริสตกาล ถือเป็นระบบการเขียนแรกๆของโลกเลยนะคะ
ครับ มันพัฒนามาจากอะไรครับ
พัฒนามาจากอักษรภาพค่ะ เริ่มแรกเลยเนี่ยใช้บันทึกเรื่องบัญชีการค้าสินค้าคงคลัง คือมันจำเป็นพอสังคมซับซ้อนขึ้นนะคะ แล้วค่อยๆ พัฒนาไปสู่การบันทึกเรื่องอื่น ๆ อย่างตำนานกฎหมายทำให้ความรู้ต่างๆ มันถูกส่งต่อและสะสมได้
แสดงว่าจุดเริ่มต้นของการเขียนมาจากเรื่องเศรษฐกิจการปกครองก่อนเรื่องอื่น ๆ เลยนะครับ แล้ววงล้อล่ะครับ ที่นี่ก็ถือว่าเก่าแก่ที่สุดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ มีการเจอซากรถสี่ล้อในสุสานเลยนะคะ แสดงว่าเขาใช้ล้อกับยานพาหนะ ไม่ใช่แค่ล้อหมุนทำเครื่องปั้นดินเผา
แล้วเรื่องเกษตรล่ะครับ เมโสโปเตเมียนี่ขึ้นชื่อเรื่องนี้
เก่งมาก ๆ ค่ะ เขามีระบบชลประทานที่ซับซ้อนมาก มีการสร้างเขื่อน สร้างคลองส่งน้ำ คือจัดการน้ำจากแม่น้ำไทกริส ยูเฟรติสได้ดี ทำให้เกษตรกรรมเฟื่องฟู จนเกิดเป็นเมืองใหญ่ ๆ ได้ อย่างกำแพงเมืองอูรุกนี่ ว่ากันว่ายาวเกือบ สิบ กิโลเมตรเลยนะคะ มีหอคอยป้องกันตั้ง เก้าร้อย หอ
โอ้โห ใหญ่มาก แสดงถึงการจัดการที่ดีมากๆ แล้วระบบตัวเลขที่ยังอยู่กับเราทุกวันนี้ล่ะครับ
ก็คือระบบเลขฐาน หกสิบ ของซูเมเรียนเนี่ยแหละค่ะ ที่เรายังใช้อยู่ทุกวันในการแบ่งเวลา หนึ่ง ชั่วโมงมี หกสิบ นาที หนึ่ง นาทีมี หกสิบ วินาที หรือการแบ่งวงกลมเป็น สามร้อยหกสิบ องศา นี่ก็มาจากเขาทั้งนั้นเลยค่ะ รวมถึงพวกระบบชั่งตวงวัดบางอย่างด้วย
กลับมาที่เรื่องศิลปะ นอกจากซิกกุรัตแล้ว งานอื่นๆ เขามีลักษณะเด่นยังไงครับ ดูเหมือนจะเกี่ยวกับศาสนาเยอะ
ใช่เลยค่ะ เน้นศาสนามาก ๆ อย่างงานประติมากรรมเนี่ย มักจะมีรูปทรงเลขาคณิต ดวงตาจะเบิกกว้าง ดูใหญ่โตเป็นพิเศษ เขาเชื่อว่าเป็นการแสดงความเคารพ แล้วก็เหมือนกับพยายามสื่อสารกับเทพเจ้าตลอดเวลา
ขนาดของรูปปั้นก็มีความหมายด้วยเหรอครับ
มีค่ะ สะท้อนลำดับชั้นทางสังคม เทพเจ้าหรือกษัตริย์ก็จะปั้นให้ใหญ่กว่าคนธรรมดา ตัวอย่างที่ดังๆ ก็เช่น รูปสลักของกษัตริย์กูเดอา แห่งลากาช หรือกลุ่มรูปปั้นจากเทลแอสมา ที่ดวงตาดูจ้องมองมากๆค่ะ ส่วนภาพวาดมีไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็มีพบในสุสานบ้าง
แล้วพอชาวซูเมเรียนเสื่อมอำนาจลง อิทธิพลของเขามันส่งต่อไปยังไงครับ
ก็ตอนที่ชาวอัคคาเดียนนำโดยพระเจ้าซากอน ซากอน เข้ามารวบรวมดินแดนแถบนี้ได้ เขาก็รับเอาวัฒนธรรม เทพเจ้าของซูเมเรียนไปปรับใช้นะคะ อย่างเทพีอินานนาก็ถูกรวมเข้ากับเทพีอิชทาร์ของอัคคาเดียน กลายเป็นเทพีองค์สำคัญที่บูชากันกว้างขวางขึ้นไปอีก
โอ้มีการผสมผสานกันไป
ใช่ค่ะ หรืออย่างยุคบาบิโลเนียต่อมา เทพมาดุกก็ขึ้นมาเป็นเทพสูงสุด แต่ก็ยังสืบทอดลักษณะบางอย่างมาจากเทพซูเมเรียนเดิมเหมือนกันแล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องเทพเจ้านะคะ พวกแนวคิดตำนานต่างๆ อย่างเรื่องสร้างโลก เรื่องน้ำท่วมโลกในมหากาพย์กิลกาเมชเนี่ย ก็ส่งอิทธิพลไปถึงบาบิโลนอาซีเรีย แล้วก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่ามันคล้ายกับเรื่องในคัมภีร์ฮีบรูบางส่วนด้วย
ครับ สรุปได้ว่า ถึงแม้ชาวซูเมเรียนในฐานะกลุ่มอำนาจจะหายไป แต่สิ่งที่เขาสร้างไว้ ทั้งตัวอักษร ระบบกฎหมาย ชลประทาน คณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ หรือวิธีคิดเรื่องเทพเจ้า จักรวาลนี่ มันฝังรากลึกและก็ส่งผลต่ออารยธรรมอื่น ๆ ที่ตามมาเยอะมาก ๆ เลยนะครับ
เป็นมรดกที่ทรงพลังจริง ๆ ค่ะ แม้อารยธรรมจะล่มสลายไป แต่ความคิด นวัตกรรมยังอยู่จริง ๆ ค่ะ และนี่ก็อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้ายให้เราลองกลับไปคิดกันดูนะคะว่า ถ้าไม่มีแนวคิดเริ่มต้นของชาวเมโสโปเตเมียเรื่องเทพเจ้าที่สัมพันธ์กับธรรมชาติ สังคมแบบนี้ ความเข้าใจเรื่องอำนาจเหนือธรรมชาติ หรือชีวิตหลังความตายของเราในปัจจุบัน มันอาจจะต่างไปจากที่เป็นอยู่ตอนนี้ มากน้อยแค่ไหน